เครื่องบินรบ VOSTOK-X คือหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก สำหรับกองทัพอากาศไทยเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงจากรัสเซีย ที่ได้รับการปรับแต่งและดัดแปลงให้เหมาะสมกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะการใช้งานในประเทศไทย ซึ่งมีภูมิประเทศหลากหลาย และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย VOSTOK-X ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบทั่วไปแต่มันคือความล้ำหน้าทางยุทธวิธีและสัญลักษณ์ขององค์การเข้าสู่ยุคใหม่ของกำลังทางอากาศไทย เครื่องบินรบ VOSTOK-X มีต้นแบบพัฒนามาจากแนวคิดของเครื่องบินเจ็ตรุ่น ห้าจุดห้า ที่มีความสามารถเหนือกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า แบบดั้งเดิมโดยได้รับการออกแบบให้มีคุณสมบัติของเครื่องบินขับไล่ในอนาคต ทั้งในด้านความเร็วการพรางตัวจากเรดาร์ความสามารถในการบรรทุกอาวุธ และระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยในการตัดสินใจในสนามรบแบบเรียลไทม์ หนึ่งในจุดเด่นของ VOSTOK-X คือความเร็วเหนือเสียงขั้นสูงที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สองจุดแปด พร้อมกับระบบเครื่องยนต์แบบซูเปอร์ครูซที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ช่วยให้เครื่องบินสามารถทำภารกิจได้นานขึ้น และลดความร้อนที่ตรวจจับได้จากระบบอินฟราเรดของข้าศึก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินชั้นนำอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ในด้านการพรางตัว VOSTOK-X ใช้เทคโนโลยี Stealth Coating ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ซึ่งสามารถลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ในทุกช่วงความถี่ ตัวโครงเครื่องบินผลิตจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุผสมเซรามิกพิเศษ ทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงรองรับแรง G ได้สูงอีกทั้งยังมีการออกแบบมุมเฉียงของโครงสร้างลำตัวเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ VOSTOK-X ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เครื่องบินลำนี้เหนือกว่าเครื่องบินรบทั่วไป โดยเฉพาะเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่มีรัศมีตรวจจับได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบ Electronic Warfare ที่สามารถรบกวนและป้องกันการล็อกเป้าจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้อัตโนมัติ รวมถึงระบบเซ็นเซอร์หลายระนาบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถตรวจจับและวิเคราะห์เป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน การติดตั้งอาวุธของ VOSTOK-X ก็ไม่ธรรมดา มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและไกลได้ถึง แปด ลูกพร้อมกับขีปนาวุธนำวิถีอัจฉริยะสำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดแบบ smart bomb ที่มีระบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ในการชี้เป้าได้อย่างแม่นยำในกรณีที่ต้องปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำในพื้นที่ศัตรู VOSTOK-X ยังถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ ที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์และฐานข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อช่วยนักบินในการตัดสินใจทั้งในด้านการเลือกเป้าหมายการหลบหลีกภัยคุกคามและการจัดการยุทธวิธีในอากาศซึ่งทั้งหมดนี้สามารถทำได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ส่งผลให้การตอบสนองเร็วขึ้นกว่ามนุษย์หลายเท่า อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าประทับใจของ VOSTOK-X คือความสามารถในการบังคับแบบไร้นักบิน โดยสามารถเปลี่ยนโหมดจากเครื่องบินรบมีนักบินเป็นอากาศยานไร้คนขับ ยู ซี เอ วี ได้อย่างราบรื่นซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจเสี่ยงสูง เช่นการโจมตีแนวหน้าการเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือการลาดตระเวนในพื้นที่ข้าศึก สำหรับประเทศไทยการเข้าประจำการของ VOSTOK-X จะเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันประเทศอย่างมหาศาล โดยกองทัพอากาศไทยได้สั่งซื้อเครื่องบิน VOSTOK-X ชุดแรกจำนวน แปด ลำ โดยมีแผนจะขยายเป็น ยี่สิบสี่ ลำภายในปี สองพันยี่สิบแปด เครื่องบินเหล่านี้จะประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศตาคลีและนครราชสีมา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการป้องกันภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ การฝึกอบรมนักบินและช่างเทคนิคก็ได้เริ่มต้นไปแล้วตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า โดยร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซีย รวมถึงมีการส่งนักบินไทยไปฝึกที่ศูนย์จำลองภารกิจพิเศษในมอสโก เพื่อให้เข้าใจระบบการทำงานของ VOSTOK-X อย่างลึกซึ้งก่อนที่จะมีการบินทดสอบภาคสนามในไทยช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ในด้านยุทธศาสตร์ VOSTOK-X ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองและความมั่นคง ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตร และยับยั้งคู่แข่งในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในบริบทของภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความผันผวนในปัจจุบัน โดยเฉพาะความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ และการแข่งขันด้านอาวุธในเอเชีย สุดท้ายนี้เครื่องบินรบ VOSTOK-X ถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยและเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดของประเทศไทยในการรักษาอธิปไตยทางอากาศ และการเตรียมพร้อมเข้าสู่สนามรบในอนาคตที่ไม่แน่นอน การมาถึงของ VOSTOK-X ในปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นจุดเปลี่ยนของกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่ยังอาจเป็นจุดเปลี่ยนของความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในประเทศไทยของเรา ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปถัดไปเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัย ที่เราจะนำเสนอให้คุณได้รู้ก่อนใครบนช่องของเรา